นักโทษหญิง4 คนตั้งครรภ์ในเรือนจำ โดยที่ไม่มีชายคนใดเกี่ยวข้อง กล้องวงจรปิดจับภาพบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ แต่เมื่อพวกมันเกิดมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของคืนที่เรือนจำทั้งหลังกลายเป็นนรก นักโทษหญิง4 คนตั้งครรภ์ในเรือนจำโดยไม่มีการติดต่อกับผู้ชายกล้องวงจรปิดเผยความลับ เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังก้องไปทั่วเรือนจำ อากาศอับชื้นอบอวลไปด้วยกลิ่นเหงื่อและสนิมของกรงเหล็ก ในห้องขังหมายเลข 13 นักโทษหญิง4 คนยืนเรียงกันดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ผู้คุมยืนกอดอกดวงตาแข็งกร้าวจ้องมองพวกเธอทีละคน ใครจะอธิบายเรื่องนี้ได้ เสียงเขาเย็นเยียบ หญิงสาวทั้ง4 คนก้มหน้าลง พวกเธอรู้ว่าไม่มีคำตอบใดที่จะสมเหตุสมผล ไม่มีใครเคยออกจากเรือนจำ ไม่มีผู้ชายคนใดเคยเข้ามาใกล้ แต่ผลตรวจทางการแพทย์ยืนยัน พวกเธอทุกคนตั้งครรภ์ กล้องวงจรปิดถูกเรียกมาตรวจสอบ ผู้คุมและแพทย์ของเรือนจำจ้องจอภาพด้วยหัวใจเต้นรัว ฟุตเทจจากหลายคืนถูกย้อนกลับไป ภาพในจอสั่นไหวเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆชัดขึ้น นักโทษหญิงทั้ง4 คนนอนอยู่บนเตียง แสงไฟสลัวทำให้ทุกอย่างดูซีดเซียว จากนั้น หนึ่งในพวกเธอลืมตาขึ้นทันที แววตาของเธอว่างเปล่าเหมือนไม่ใช่ตัวเอง ร่างของเธอลุกขึ้นอย่างช้าๆและแข็งทื่อ คนอื่นๆยังคงนอนนิ่ง แต่เธอกำลังขยับปากพึมพำ ไม่มีเสียงใดออกมาจากวิดีโอ แต่ทุกคนที่จ้องจอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ มือของหญิงคนนั้นลูบไล้ลงบนหน้าท้องของตัวเอง ราวกับกำลังรอคอยบางสิ่งที่กำลังเติบโตจากภายใน จากนั้น ร่างของเธอสั่นสะท้านเล็กน้อย นิ้วมือซีดขาวขยุ้มเสื้อผ้าที่ปิดท้อง ริมฝีปากยังคงขยับแม้ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ดวงตาของเธอกลอกไปมา ก่อนจะหยุดนิ่งจ้องตรงไปยังมุมห้อง ราวกับกำลังมองบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น แล้วเธอก็เริ่มหัวเราะ เสียงหัวเราะเงียบงันในวิดีโอ แต่ทุกคนที่จ้องจอสัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบที่ไหลผ่านแนวกระดูกสันหลัง ร่างของเธอโน้มไปข้างหน้า มือทั้งสองข้างกดลงบนเตียง แผ่นหลังแอ่นขึ้นผิดธรรมชาติ แล้วบางอย่างก็เคลื่อนไหวใต้ผิวหนังของเธอ ผู้คุมคนหนึ่งอุทานเบาๆ เหงื่อไหลซึมออกมาตามไรผม นั่นมัน เป็นไปไม่ได้ ใต้แสงไฟสลัวภาพที่เห็นชัดเจนขึ้น ผิวหนังบริเวณหน้าท้องของเธอยกตัวขึ้นเป็นคลื่น เหมือนมีบางสิ่งดิ้นอยู่ข้างใน แล้วหญิงคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นช้าๆ รอยยิ้มของเธอผิดปกติ กว้างเกินไปราวกับกล้ามเนื้อบนใบหน้าถูกบังคับให้ขยับ จากนั้นดวงตาของเธอกลายเป็นสีดำสนิท กล้องสั่นไหวเล็กน้อยก่อนภาพจะขาดหายไปชั่วขณะ เมื่อภาพกลับมาอีกครั้ง หญิงสาวอีก3 คนลืมตาขึ้นพร้อมกัน พวกเธอลุกขึ้นอย่างช้าๆ สายตาว่างเปล่าเหมือนกันทุกคน แล้วพวกเธอก็เริ่มพึมพำ ปากขยับในจังหวะเดียวกัน แม้ในวิดีโอจะไม่มีเสียง แต่ทุกคนที่มองมันอยู่รู้สึกได้ถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ จากนั้น ร่างของพวกเธอแข็งทื่อ หัวเอียงเล็กน้อยเหมือนกำลังฟังบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่มีอยู่ในห้องนั้น ผู้คุมคนหนึ่งยกมือขึ้นปิดปาก มือสั่นระริก สายตายังคงจับจ้องภาพในจออย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง หญิงสาวทั้ง4 คนก้มลงมองหน้าท้องของตัวเองพร้อมกัน มือเรียวซีดขาวลูบไปตามผิวหนังที่ขยับไหวผิดธรรมชาติ ราวกับบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัวอยู่ภายใน จากนั้นพวกเธอก็เริ่มหัวเราะ เสียงหัวเราะที่ไร้เสียงในวิดีโอ แต่มันดังก้องอยู่ในหัวของทุกคนที่กำลังมองมัน แพทย์ของเรือนจำกระพริบตาหายใจหอบหนัก เหงื่อเย็นซึมออกมาตามไรผม เขายกมือขึ้นกดปุ่มหยุดวิดีโอทันที ปิดมันซะ เสียงของเขาสั่นเครือ แต่ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครละสายตาจากจอ ภาพยังคงดำเนินต่อไป หญิงสาวคนแรกโน้มตัวไปข้างหน้า ริมฝีปากของเธอขยับพึมพำอะไรบางอย่าง แล้วเธอก็เงยหน้าขึ้นมองตรงมาที่กล้อง ตรงมาที่พวกเขา รอยยิ้มนั้นกว้างขึ้น กว้างเกินไป จนเห็นฟันทุกซี่ในปาก จากนั้นกล้องก็ดับลง หน้าจอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ไร้เสียงไร้การเคลื่อนไหว แต่ในห้องควบคุม เสียงหัวเราะยังคงดังก้องอยู่ในหัวของทุกคน และจากนั้น ไฟในห้องควบคุมกระพริบวูบหนึ่ง เงาของบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมห้อง ผู้คุมคนหนึ่งสะดุ้งเฮือก รีบหันไปมอง แต่ตรงนั้นไม่มีอะไร เสียงหัวเราะเงียบลง เหลือเพียงความเงียบที่กดทับบรรยากาศ แล้วบางสิ่งก็ดังขึ้นจากลำโพงของจอภาพ เสียงเบาๆแหบพร่า ไม่ใช่เสียงจากวิดีโอ มันคือเสียงที่กำลังดังขึ้นตอนนี้ พวกเรามองเห็นแล้ว หัวใจของทุกคนหยุดเต้นไปชั่วขณะ แพทย์ของเรือนจำหันขวับไปมองเพื่อนร่วมงาน เมื่อกี้ใครพูด ไม่มีใครตอบ แต่ทุกคนได้ยิน เสียงนั้นดังชัดเจนในห้อง แล้วจู่ๆจอก็กระพริบอีกครั้ง ภาพจากกล้องวงจรปิดกลับมาใหม่ แต่มันไม่ใช่ภาพในห้องขัง มันคือภาพห้องควบคุม ภาพของพวกเขาเองกำลังยืนอยู่ที่เดิมจ้องมองจอ แต่มีบางอย่างไม่เหมือนเดิม บนหน้าจอเงาสีดำสูงใหญ่ยืนอยู่ด้านหลังพวกเขา รูปร่างบิดเบี้ยวแขนขายาวผิดปกติ ใบหน้าไร้ดวงตาแต่เหมือนกำลังจ้องตรงมา หนึ่งในผู้คุมเบิกตากว้าง มือกำปืนแน่นแต่ไม่กล้าขยับ เสียงจากลำโพงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ขึ้น พวกเธอไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วไฟก็ดับลงทั้งเรือนจำ ในความมืดสนิท มีเสียงฝีเท้า และเสียงลมหายใจของบางสิ่ง ที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ จากนั้น เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่วห้องควบคุม หนักช้าและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผู้คุมคนหนึ่งคว้าไฟฉายขึ้นมา มือของเขาสั่นจนแทบเปิดไม่ติด เมื่อแสงพุ่งออกไปมันส่องสะท้อนเข้ากับกระจกของจอภาพ และที่นั่น ร่างสูงใหญ่ในเงามืดยืนอยู่ด้านหลังพวกเขาจริงๆ มันไม่ได้เป็นเพียงเงาสะท้อนในจออีกต่อไป มันอยู่ที่นี่ ผู้คุมอีกคนตะโกนลั่นคว้าปืนขึ้นมายิงใส่เงานั้น เสียงปืนกึกก้องในห้องปิดทึบ แต่กระสุนทะลุผ่านเหมือนยิงลงไปในความว่างเปล่า เงานั้นยังคงอยู่ที่เดิม มันไม่ถอยหนีไม่สะดุ้ง แต่มันเริ่มขยับ หัวของมันเอียงช้าๆ เหมือนกำลังหัวเราะ แล้วเสียงหัวเราะของนักโทษหญิงทั้งสี่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันดังมาจากทุกทิศทุกทาง ไม่ใช่จากวิดีโอ ไม่ใช่จากลำโพง มันดังอยู่ข้างหู ไฟฉายในมือผู้คุมร่วงลงกระแทกพื้น แสงจากหลอดไฟดวงสุดท้ายกระพริบทีๆก่อนดับสนิท ทุกอย่างตกอยู่ในความมืด เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามอากาศ ถึงเวลาแล้ว แล้วประตูห้องควบคุม ก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ จากนั้น อากาศเย็นเฉียบพัดวูบเข้ามาในห้องควบคุม มันเย็นผิดปกติ เย็นจนกระดูกแข็งค้าง ผู้คุมทั้งสามคนถอยหลังไปชิดกำแพง มือกำปืนแน่น แต่พวกเขาไม่กล้ายิงอีกแล้ว ตรงประตูที่เปิดออก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ความมืดข้างนอกดูหนาแน่นผิดธรรมชาติ เหมือนบางสิ่งกำลังรออยู่ในนั้น เงียบแต่มีอยู่จริง จากในความมืดเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันไม่ได้มาจากข้างนอก มันมาจากด้านหลังพวกเขา หนึ่งในผู้คุมหันขวับไป ลมหายใจติดขัดเมื่อดวงตาปะทะกับเงาดำสูงใหญ่ มันยืนอยู่ตรงนั้น ใกล้แค่เอื้อม เงาร่างนั้นโน้มตัวลงช้าๆ เสียงกระซิบเย็นเยียบลอดออกมาจากที่ว่างเปล่า เหมือนเสียงของคนหลายคนซ้อนกัน พวกเธอถูกเลือกแล้ว จากนั้นมือเย็นเฉียบก็คว้าเข้าที่ต้นคอของเขา ผู้คุมกรีดร้องดิ้นรน แต่ไม่มีใครช่วยเขาได้ ไม่มีใครขยับได้ เขาถูกดึงเข้าไปในเงามืด และหายไปทันทีเหมือนไม่เคยมีตัวตน เสียงฝีเท้ายังคงดังก้อง ขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ไฟในเรือนจำดับสนิททั้งระบบ ความเงียบเข้าปกคลุมทุกอย่าง แล้วเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ มันไม่ใช่แค่ของนักโทษหญิง4 คนอีกต่อไป มันมากกว่านั้น มากกว่านั้นมาก จากนั้น เงามืดเริ่มแผ่ขยายออกไป กลืนกินทุกซอกทุกมุมของห้องควบคุม มันไม่ใช่แค่เงาแต่เป็นบางสิ่งที่มีชีวิต ผู้คุม2 คนที่เหลือยืนตัวแข็ง ดวงตาเบิกโพลง พวกเขาเห็นแล้ว บางอย่างกำลังออกมา จากเงานั้น จากมุมมืดของห้อง จากที่ที่ไม่มีใครควรอยู่ ร่างของนักโทษหญิง4 คนยืนอยู่ตรงนั้น แต่พวกเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงตากลวงลึกดำสนิท ผิวซีดเผือดเหมือนร่างไร้วิญญาณ ท้องของพวกเธอยังคงนูนขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ บางสิ่งกำลังดิ้นอยู่ภายใน บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แพทย์ของเรือนจำยืนตัวแข็ง ริมฝีปากสั่นระริกพยายามเปล่งเสียง แต่ไม่มีอะไรเล็ดลอดออกมา นักโทษหญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้ เธอเอียงหัวช้าๆ ยิ้มกว้างจนแก้มปริ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากริมฝีปากซีดขาว พวกมันกำลังจะเกิด ทันใดนั้น ผนังห้องควบคุมก็สั่นสะเทือน เหมือนมีบางอย่างกำลังกระแทกจากด้านนอก เสียงดังโครม แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก แรงขึ้น ถี่ขึ้น ทุกอย่างสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว จากนั้น เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากทั่วทั้งเรือนจำ ไม่ใช่แค่เสียงของนักโทษหญิงทั้ง4 คน ไม่ใช่แค่เสียงของผู้คุม แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ เงามืดแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ เสียงกระแทกดังขึ้นจากทุกทิศทุกทาง จากกำแพงจากเพดาน จากใต้พื้น เหมือนเรือนจำทั้งหลังกำลังจะถูกฉีกออกจากกัน แล้วทันใดนั้น เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากท้องของพวกเธอ เสียงของเด็กทารกที่ไม่ใช่เด็กธรรมดา จากนั้น เสียงร้องของทารกดังก้องไปทั่วห้อง แต่เสียงนั้นมันไม่เหมือนเสียงมนุษย์ มันแหลมสูง มันสั่นสะเทือนลึกลงไปในกระดูก มันเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ผิดธรรมชาติ ผู้คุมคนสุดท้ายทรุดลงกับพื้น มือสั่นเทาปิดหูแน่น แต่ไม่อาจหนีจากเสียงนั้นได้ แพทย์ของเรือนจำก้าวถอยหลัง สายตาจับจ้องไปที่นักโทษหญิงทั้งสี่ พวกเธอยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่อะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับร่างของพวกเธอ หน้าท้องของพวกเธอบิดเบี้ยว ผิวหนังขยายออกเป็นรอยนูนประหลาด เหมือนบางสิ่งกำลังดิ้นรนจะออกมา ไม่ พระเจ้าไม่นะ แพทย์พึมพำ จากนั้นเสียง ฉีกขาด ก็ดังขึ้น หนึ่งในนักโทษหญิงแอ่นตัวไปข้างหลัง ปากของเธออ้ากว้างร้องลั่น แต่เสียงที่ออกมาไม่ใช่เสียงของเธอ มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่อยู่ข้างใน แล้วบางอย่างก็โผล่ออกมาจากท้องของเธอ เลือดสาดกระเซ็นไปทั่วห้อง แพทย์กรีดร้องสุดเสียง แต่เขาไม่มีเวลาหนี เพราะมันกำลังคลานออกมามากขึ้น จากร่างของนักโทษหญิงทุกคน จากความมืดที่แผ่ขยาย จากเงาที่ไม่มีจุดสิ้นสุด พวกมันเกิดแล้ว และนี่เพิ่งจะเป็นจุดเริ่มต้น จากนั้น บางสิ่งกำลังเลื้อยออกมาจากร่างของพวกเธอ เสียงเนื้อฉีกขาดยังคงดังไม่หยุด กลิ่นคาวเลือดเข้มข้นจนแทบหายใจไม่ออก ร่างที่คลานออกมาจากท้องของนักโทษหญิง มันไม่ใช่เด็กทารกธรรมดา มันตัวเล็กผอมแห้ง แต่แขนขายาวผิดปกติ ผิวหนังของมันดำคล้ำ เหนียวเยิ้มเหมือนบางสิ่งที่เกิดจากความมืด ดวงตาของมันไม่มีเลยสักดวง ทารกปีศาจตัวแรกขยับกระตุก มันเงยหน้าขึ้นช้าๆ อ้าปากเผยฟันแหลมคมเป็นแถว แล้วมันก็ส่งเสียงร้อง เสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ เสียงกรีดร้องแหลมสูงจนแก้วหูแทบแตก แผดก้องไปทั่วทั้งเรือนจำ แพทย์ของเรือนจำล้มลงกับพื้น มือกุมหูแน่น เสียงกรีดร้องนั้นดังก้องอยู่ในสมองของเขา เขาพยายามลุกขึ้นพยายามจะหนี แต่ขาของเขาขยับไม่ได้ เงามืดเริ่มขยายออกมาจากมุมห้อง มันเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต เหมือนบางสิ่งกำลังคลานออกมาจากเงานั้นอีก แล้วทารกปีศาจตัวแรกก็หันหน้ามาทางเขา ริมฝีปากของมันแย้มออกช้าๆ มันกำลังยิ้ม จากนั้นมันก็ขยับเร็วเกินไป มันพุ่งเข้าหาเขาในพริบตา มือเล็กแต่เต็มไปด้วยเล็บแหลมจิกลงที่ลำคอ เลือดกระเซ็นพุ่งขึ้นไปบนผนัง เสียงหายใจเฮือกสุดท้ายของแพทย์ดังแผ่วเบา ก่อนที่เงามืดจะกลืนกินเขาทั้งร่าง ทารกปีศาจอีกตัวคลานออกมาจากร่างของหญิงสาวอีกคน จากนั้นอีกตัวและอีกตัว มันไม่ได้มีแค่หนึ่งหรือสอง พวกมันกำลังเกิดขึ้นมากมาย เสียงกรีดร้องของผู้คุมคนสุดท้ายดังสะท้อนทั่วเรือนจำ ดังกว่าเสียงฝนที่ตกกระหน่ำด้านนอก แต่ไม่นาน เสียงของเขาก็เงียบลง เหลือเพียงเสียงกระซิบจากในเงามืด เสียงกระซิบที่ดังขึ้นใกล้ขึ้น ถึงเวลาแล้ว จากนั้น ประตูห้องควบคุมเปิดออกเองอย่างช้าๆ เสียงบานพับเก่าๆลั่นเอียดก้องไปในความเงียบ เงามืดที่แผ่ขยายอยู่บนพื้น เริ่มเลื้อยออกไปนอกห้อง ราวกับมีชีวิต ทารกปีศาจคลานตามมันไป เสียงเล็บขูดพื้นดังแหลมเสียดแทงหู ร่างเล็กๆบิดเบี้ยวเคลื่อนที่ผิดธรรมชาติ พวกมันออกจากห้องควบคุม ไปสู่ทางเดินของเรือนจำ ไปสู่นักโทษคนอื่นๆ กล้องวงจรปิดที่ยังทำงานอยู่จับภาพเหตุการณ์ทั้งหมด ภาพเงาดำที่เลื้อยไปตามทางเดิน ภาพสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่คลานตามหลัง ภาพซากศพของผู้คุมและแพทย์ที่นอนนิ่ง เลือดของพวกเขาไหลซึมไปทั่วพื้น จากนั้น เสียงกรีดร้องก็ดังก้องไปทั่วทั้งเรือนจำ ทีละห้องทีละห้อง นักโทษเริ่มหวีดร้อง บางคนทุบประตูบางคนพยายามหนี แต่ไม่มีใครหนีออกไปได้ พวกมันเข้าไปหาพวกเธอ พวกมันปีนขึ้นไปตามร่าง พวกมันเข้าสู่ร่างของพวกเธอ เงาดำแผ่ขยายไปทุกซอกทุกมุม เรือนจำทั้งหลังเริ่มสั่นสะเทือน ผนังแตกร้าว ประตูเหล็กส่งเสียงดังลั่น เหมือนทั้งสถานที่กำลังหายใจ จากนั้นจู่ๆกล้องวงจรปิดก็กระพริบ ภาพกระตุกไปมาก่อนจะมืดสนิท ระบบไฟฟ้าของเรือนจำดับลงทั้งหมด ความเงียบเข้าปกคลุม แต่ในเงามืดนั้น เสียงหัวเราะของบางสิ่ง ยังคงดังสะท้อนอยู่ในความว่างเปล่า เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป จากนั้น ความมืดปกคลุมเรือนจำทั้งหลัง เงาสีดำเลื้อยไปตามพื้นและกำแพง มันซึมเข้าไปในทุกซอกทุกมุม เหมือนกำลังดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่าง เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากทางเดิน ไม่ใช่ฝีเท้าของมนุษย์ ทารกปีศาจที่คลานออกมา ตอนนี้พวกมันเริ่มยืนได้ ร่างของพวกมันเริ่มเปลี่ยนไป แขนขายืดยาวขึ้น เล็บของพวกมันแหลมคมกว่าเดิม และดวงตากลวงลึกที่เคยว่างเปล่า ตอนนี้เริ่มเรืองแสงสีแดง พวกมันกระจายตัวไปทั่วเรือนจำ ประตูห้องขังถูกเปิดออกเองทีละบาน นักโทษหญิงที่ยังรอดชีวิต เบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พวกเธอรู้เพียงอย่างเดียวว่า พวกเธอไม่สามารถหนีไปไหนได้อีกแล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูด เจ้าของใหม่ของที่นี่ กำลังจะตื่น แล้วผนังเรือนจำก็เริ่มสั่นสะเทือน เหมือนบางสิ่งที่ใหญ่กว่า ที่น่ากลัวกว่าพวกมันทั้งหมด กำลังรอเวลาจะออกมา เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของมนุษย์เริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ แทนที่ด้วยเสียงของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ เรือนจำที่เคยคุมขังนักโทษหญิง ตอนนี้กลายเป็นที่คุมขังบางสิ่งที่ไร้กาจกว่า และมันกำลังจะหลุดออกไปสู่โลกภายนอก จากนั้น เสียงหัวเราะแหลมสูงดังสะท้อนทั่วเรือนจำ มันไม่ใช่เสียงของผู้หญิงอีกต่อไป แต่มันแฝงไปด้วยเสียงอื่นๆ เสียงที่ไม่มีทางเป็นของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ พื้นใต้เท้าสั่นสะเทือน กำแพงร้าวเป็นทางยาว เงามืดที่แผ่ขยายไปทั่ว เริ่มรวมตัวกันกลางห้องโถง มันม้วนตัวมืดสนิท ก่อตัวเป็นบางสิ่งที่ใหญ่กว่า นักโทษหญิงที่เหลืออยู่ ตัวสั่นหายใจแรง พวกเธอไม่สามารถขยับได้ เงามืดนั้นเริ่มยกตัวขึ้น แปรเปลี่ยนเป็นรูปร่างบางอย่าง สูงใหญ่ ผอมแห้ง มันมีแขนยาวเกินไป มันไม่มีใบหน้า แต่พวกเธอรู้ว่ามันกำลังมองมา เสียงกระซิบดังก้อง ทุกถ้อยคำซ้อนทับกันหลายเสียง ฟังไม่ออกว่ามันพูดว่าอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้แน่ชัดคือ มันกำลังจะออกไปจากที่นี่ ทันใดนั้น เสียงไซเรนภายนอกก็ดังขึ้น ไฟฉายจากเจ้าหน้าที่ภายนอกสาดส่องเข้ามา กองกำลังพิเศษของเรือนจำบุกเข้ามาทางประตูหลัก เสียงตะโกนดังไปทั่ว มีใครอยู่ไหมตอบด้วย เสียงปืนถูกขึ้นลำ ไฟฉายกวาดไปตามผนังที่เต็มไปด้วยคราบเลือด แต่ในเงามืดที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่นั้น บางสิ่งกำลังรอพวกเขาอยู่ เจ้าหน้าที่คนแรกก้าวเข้าไปในห้องโถง เขาเห็นนักโทษหญิงยืนตัวแข็ง ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ก่อนที่เขาจะพูดจบ เงาดำนั้นพุ่งเข้าหาเขา แสงไฟกระพริบทีๆ เสียงปืนดังขึ้นนัดแรก เสียงกรีดร้องแทรกผ่านคลื่นวิทยุของเจ้าหน้าที่ แล้ว สัญญาณทั้งหมดก็ตัดไป จากนั้น แสงไฟจากภายนอกดับวูบลง เสียงไซเรนเงียบลงอย่างฉับพลัน ความมืดกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีเสียงปืนอีกต่อไป ไม่มีเสียงตะโกนของเจ้าหน้าที่ ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือทางวิทยุ เงามืดแผ่ขยายออกจากเรือนจำ มันคลานไปตามพื้น ซึมเข้าไปในกำแพง แทรกซึมเข้าสู่ความเป็นจริง บางสิ่งหลุดออกมาแล้ว นักโทษหญิงคนหนึ่งทรุดลงกับพื้น มือของเธอสั่นระริก ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ริมฝีปากสั่นไหวพยายามเอ่ยคำพูด แต่เสียงที่เล็ดลอดออกมา ไม่ใช่เสียงของเธออีกต่อไป มันแหบพร่าต่ำลึก เหมือนเสียงของบางสิ่งที่อยู่ใต้โลกมานานแสนนาน เหมือนเสียงที่ไม่ควรดังอยู่ในโลกมนุษย์ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ รอยยิ้มแปลกประหลาดปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเธอเอง ริมฝีปากของเธอขยับ เปล่งถ้อยคำที่ไม่ใช่ภาษาของมนุษย์ มันเริ่มขึ้นแล้ว เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทุกทาง ราวกับมีกระจกแตกนับพันบานในเวลาเดียวกัน ราวกับโลกใบนี้กำลังถูกฉีกออกจากกัน นักโทษหญิงคนอื่นๆ ที่ยังเหลือรอด เริ่มหัวเราะออกมา ไม่ใช่หัวเราะเพราะความสุข ไม่ใช่หัวเราะเพราะความบ้าคลั่ง แต่พวกเธอ หัวเราะเพราะพวกเธอไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป จากนั้น เสียงของโลกใบนี้ ก็ดับลง เรือนจำทั้งหลังถูกปกคลุมด้วยเงามืด ไร้เสียงใดๆ ไม่มีเสียงกรีดร้องของนักโทษ ไม่มีเสียงไซเรนของเจ้าหน้าที่ แม้แต่เสียงลมหายใจก็พลันเงียบลง โลกภายนอกเหมือนไม่รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ฟ้ายังคงมืดสนิท ไม่มีแสงดาวไม่มีแสงจันทร์ มีเพียงเงาดำที่ค่อยๆแทรกซึมออกไป ภายในเรือนจำ นักโทษหญิงที่ยังยืนอยู่ ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป พวกเธอหันมองกัน แววตาว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ร่างของพวกเธอเริ่มเปลี่ยนไป แขนขายาวขึ้น ผิวหนังแตกร้าว เงาดำซึมออกมาจากปากและดวงตา ไม่มีใครพูด ไม่มีใครร้องไห้ ไม่มีใครต่อต้าน เพราะพวกเธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว เงามืดเคลื่อนตัวออกจากประตูเรือนจำ แผ่ขยายไปสู่โลกภายนอก ณ ขอบฟ้า เมืองใหญ่ยังคงส่องแสงอยู่ไกลๆ รถราวิ่งผ่านไปมา ผู้คนใช้ชีวิตตามปกติ ไม่มีใครรู้ว่า บางสิ่งได้ตื่นขึ้นแล้ว บางสิ่งที่ไม่มีวันหวนกลับไปยังที่ที่มันเคยอยู่ บางสิ่งที่กำลังรอคอย บางสิ่งที่จะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง และในความเงียบของคืนมืดมิดนั้น เสียงกระซิบสุดท้าย ดังขึ้นจากเงามืด นี่ เพิ่งจะเริ่มต้น